สวัสดีค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้มาพ้อกับสาวรัตนบุรีอีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้สาวรัตนบุรีก็มีเมนูแซ่บๆนะคะ มาฝากพี่น้องนะคะ เมนูนั้นก็คือ แกงหน่อไม้นะคะ หรือว่าแกงเปอะนะคะ ใส่กับเห็ดขมนะคะ แล้วก็มีเห็ดหูหนูนะคะ มื้อนี้ก็ สิมาแกงสู่พี่น้องกินเนาะค่ะเนาะ รสชาตินี่บอกเลยว่า จัดจ้านนะคะ นัวแซ่บนัวนะคะ ไปเบิ่งส่วนผสมแล้วก็วิธีการเฮ็ดกันเลยค่ะ มาเบิ่งส่วนประกอบกันเลยนะคะ ว่ามีหยังแหน่นะคะ นี่ค่ะ เป็นหน่อไม้ถุงนะคะ สาวรัตนบุรีก็เอาไปทุบแล้วก็ต้มนะคะ ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเบิ่งกันเลยค่ะว่า มีขั้นตอนหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ส่วน ผักนะคะกะมีผักขะแยง มีผักขาแล้วก็ใบแมงลักนะคะแล้วก็ นี่เลยค่ะ ฟักทองแล้วก็อันเห็ดหูหนูเนาะค่ะเนาะ นี่เลยค่ะขาดบ่ได้ของแซ่บ เห็ดผึ้งขมเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมาเบิ่งกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นข้าวเบื่อเนาะค่ะเนาะข้าวเบื่อ ที่สาวรัตนบุรีก็ตำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตำเรียบร้อยแล้ว ซื้อมานะคะ ก็เทใส่ข้าวเบื่อนะคะ เทใส่ข้าวเบื่อ ผักข้นนะคะ คนให้ข้าวเบื่อลงนะคะ ข้าวเบื่อข้นๆนะคะ ข้าวเบื่อนี่เป็นข้าวเหนียวมานะคะเนาะ ข้าวเหนียวมาจนนิ่มแล้วก็มาตำนะคะตำจนแหลก ก็เรียบร้อยนะคะก็สิได้มาจังซี่นะคะนะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ กะใส่พริกเลยก็ได้นะคะ ใส่พริกเลยก็ได้หรือว่าเราไปตั้งหม้อเลยก็ได้นะคะ ตั้งค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ใส่พริกลงไปนะคะ สาวรัตนบุรีกะ บ่ได้ใส่ข่าตะไคร้นะคะ อาจจะเฮ็ดบ่คือทางอื่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สูตรบ้านสาวรัตนบุรีเองเนาะค่ะเนาะก็คอยคนเนาะค่ะเนาะย่านข้าวเบียร์เพิ่นติดหม้อนะคะ ผู้ใดมักข้นๆนะคะก็ ใส่ข้าวเบื่อลงไปเลยได้เลยค่ะบ่ต้องกรองเอาแต่น้ำใส่ ตอนข้าวเบื่อลงไปเลยก็ได้ค่ะ มันสิข้นนะคะ อ๋อเริ่มเดือดนะคะ วิธีการปรุงนะคะ จะปรุงก่อนก็ได้นะคะ จะปรุงก่อนแล้วค่อยเอามาตั้งไฟหรือว่าตั้งไฟแล้วค่อยปรุงก็ได้นะคะ แล้วแต่คนนะคะ นี่ค่ะ ใส่ผงนัวลงไปค่ะ แล้วแต่มักเนาะค่ะ ใส่หลายแสบหลาย <laughs> ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ของแสบ น้ำปลาแดกนะคะ แล้วแต่คนมักคือกันค่ะ มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อยนะคะเนาะ คนมาจักหน่อยนะคะ นี่นะคะพี่น้อง ลูกโดดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ ใส่ฟักทองนะคะนี่ค่ะ ฟักทองลงไปค่ะ ฟักทองลงไปเลย หมด ใส่นี่เลยค่ะพี่น้อง เห็ดหูหนูเนาะค่ะ หูหนู มาเบิ่งค่ะพี่น้อง ข้นค่ะ น้ำข้นๆเหนียวๆเลยนะคะพี่น้อง รอแค่ฟักทองสุกนะคะ เพราะว่าอย่างอื่นก็สุกหมดแล้ว รอแค่ฟักทองสุก ฟักทองให้มันสุกนะคะ <laughs> ฟักทองเริ่มสุกแล้ว สาวรัตนบุรีก็สิใส่ เห็ดนี่นะคะ เห็ดขมนี่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ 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 นี่ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ หม้อเดือดอีกเทื่อนะคะ กะนี่เลยค่ะ ผักชีลาว แล้วก็ โอ้ บ่แม่นผักชีลาวนะคะ ใบแมงลัก คือผักอีตูบ้านเฮานะคะ กะ แล้วก็ผักขาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ผักขะแยงนะคะเนาะ ขาดบ่ได้นะคะ หอมผักขะแยง ผู้ใดเนาะแกงหน่อไม้ นะคะ หอมอีหลีค่ะ ผักขะแยงเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปอีกนะคะ นี่นะคะ โอ้ยหอมห่วยๆเลยค่ะพี่น้องหอมคัก หอมอีหลีค่ะผักขะแยงนี่ ก็สิเป็น ใส่เรียบร้อยแล้วก็คือเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ น่ากินใช่ค่ะพี่น้องอันนี้คือสาวรัตนบุรีก็ซิมเรียบร้อยแล้วนะคะแซ่บนะคะ มักรสใดก็ ผู้ใดมักรสใดก็จัดจังซั่นนะคะปลาแดกหลายก็ใส่ปลาแดกนะคะ นี่นัวแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ไปซิมกันเลยค่ะว่าสิแซ่บบ่แซ่บเนาะค่ะ สาวรัตนบุรีก็เฮ็ดจังซี่ประจำเนาะค่ะเนาะกินยามเฮ็ดยามใดก็หมดหม้อยามนั้นนะคะพี่น้อง ค่ะไปซิมกันค่ะ สวัสดีค่ะ สาวรัตนบุรีเนาะค่ะเนาะก็แกงหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมากินเลยนะคะว่าแซ่บบ่นะคะนะ นี่นะคะ เบิ่งค่ะพี่น้องเห็ดนะคะ เห็ดผึ้งขมนะคะผู้ใดบ่เคยแกงก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แซ่บคักนะคะเห็ดผึ้งขมแกงไปก็จะออกขมๆนะคะใส่เห็ดหูหนูนำเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากำลังฮ้อนเลยค่ะฮ้อนๆ ฮ้อนค่ะพี่น้อง แกงฮ้อนๆนะคะ ข้าวสวยนะคะ สาวรัตนบุรีก็กินกับข้าวสวยนะคะข้าวเจ้านะคะ มาซิมเบิ่งค่ะ เห็ดนะคะ แซ่บค่ะพี่น้อง ตอนหน่อไม้นะคะทุบเอานะคะ ใส่เห็ดอย่างหลายนะคะ เห็ดขมนะคะ เห็ดกรอบๆค่ะ แซ่บ แกงกินหอนๆมันสิแซ่บนะคะพี่น้อง ฟักทอง นี่ค่ะ เห็ดขมดอกใหญ่ๆ กินคำใหญ่ๆค่ะพี่น้อง เต็มหม้อนะคะ แนวมักนะคะเฮ็ดหยังกินกะแซ่บนี่ค่ะ เห็ดผึ้งดอกใหญ่ๆ ก้อยกะแซ่บนะคะ เนี่ย แต่ว่าอยู่บ้านแม่เพิ่นซื้อเอานะคะซื้อแล้วก็อัดช่องฟรีซไว้นะคะ ตอนนี้สาวรัตนบุรีเฮ็ดก็เป็น ไข่แกงเปิดนะคะน้ำจะข้นๆเหนียวๆนะคะ ซดน้ำมันค่ะพี่น้อง แซ่บคัก นัวอีหลี เฮ็ดแล้วฮ้อนๆนะคะกินเลยนะคะ ดังค่ะ ผักขานะคะเด็ดยาวแน่นะคะบ่ได้เด็ดสั้นๆ จังซี่ล่ะค่ะของแซ่บอีสานเนาะค่ะ เฮ็ดกินยามใดก็แซ่บยามนั้นนะคะ เบิ่งค่ะพี่น้อง แซ่บคักนะคะกรอบๆนะคะ คันมีกฐินนะคะยอดกฐินแก้ม กับแกงหน่อไม้เนี่ยสุดยอดเลยค่ะแซ่บอีหลียอดกฐินน่ะ ฮ้อน เหงื่อไหล แกงกะฮ้อนนะคะ แกงกะฮ้อนอากาศกะฮ้อนบัดเนี้ย นะคะมื้อนี้สาวรัตนบุรีก็อิ่มแล้วนะคะก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้สาวรัตนบุรีแหน่เด้อจ้า ถืก มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์ให้สาวรัตนบุรีนะคะพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ